มือล้างแล้วนะ
สวัสดีครับพี่น้อง FC เนาะครับเนาะท่านผู้ชมพร้อม มื้อนี้มาลาบปลาเหนียวคือครับปลาเหนียวคือเก่าปลาตองไก่ ได้มาแบบ นี้เลยพี่น้องว่าซับในยังหน่อยแบบ ส่งมาจากข้างไกลเนาะครับเนาะภาคเหนือ ของแท้เพิ่นว่าเอาแท้ก็แท้ นี่น้ำแข็ง สดเบิ่งแล้วสด ของแท้อยู่ครับสดอยู่เอามาเบิ่งขั้นตอนการสับกันเลยครับ สับยังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยังมาเบิ่งขั้นตอนการคนบาน
เพื่อความนุ่มนวล
นี่ครับพี่น้องเบิ่งชัดๆเจนนะครับเด้อมันมาเป็น แพ็คไม่แล้วพี่น้อง มากับรถของเย็นมาจากภาคเหนือนะครับเนาะนี่ นี่ แส่แข็งเกเรครับนี่เอาออกจากช่องฟรีซประมาณ มื้อหนึ่งมันจังเศร้าแข็งนี่ครับ นี่ครับเอามาที่เป็นแบบนี้ครับนี่ถุงมัน
ตอนนี้ยังรับอยู่ครับปิดประมาณ4 ทุ่มปิดยอด4 ทุ่ม
ปิดยอด4 ทุ่มแล้วแพ็คถึง เหนียวอีรอนี่ เนื้อก็สะอาดหน้าตาดีอยู่ครับ เนื้อก็ขาวสะอาดดี เป็นเห็ดมาให้ คุณภาพน่าว่า100%อยู่
อันนี้ข่าน้ำเด้อพี่น้องเผาข่าน้ำเอาไปสับใส่ลาบเนาะพี่น้องเนาะ ข่าน้ำของแท้ มันแบบงามในยักหน่อยเพราะว่า ดินมันงามเนาะพี่น้อง ข่าน้ำของแท้เลยนี่พี่น้องเด้อ ต้องสับใส่กับเนื้อปลาตองไก่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ จึงมาแล้วพี่น้อง ล้างมาเรียบร้อยครับหลังจากเผาหั่นล้างมาใหม่ๆสดๆเอามาสับใส่นี่เนาะพี่น้องเนาะล้างดีๆแล้วก็เอามาสับใส่ ต้องใส่ข่าน้ำสำคัญแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ซอยใส่เลยบัด เอาออกหลายโพด เลยครับ ใส่ ข่าเนาะครับเนาะ ข่าของข่าน้ำเนี่ยพี่น้อง อู้ไปเดี๋ยวหัวนึง ถ้าบ่มีข่าน้ำก็ข่าบ้านก็ได้พี่น้องแต่ว่า ถ้าลาบปลาเหนียวเนี่ยต้องใส่ข่าจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มัน แก่ข้าวตัวครับ แต่ข่าน้ำนี่คือสุดยอดถ้าบ่มีก็ข่าบ้านก็ได้ครับ มาติดตามกันพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องนี่หลังจากที่ซับแล้วเรียบร้อยนะครับก็สิประมาณนี้ ซับง่ายครับเพราะว่าเพิ่นซับมาแล้วเพิ่นบดมาแล้วมั่ง นี่น้ำมันครับ ถึงวิธีขั้นตอนการคนเนาะพี่น้องแต่ว่ามันหลายบาดนี้มันหลายก็ใส่กระมังแบบนี้ครับ แล้วก็นี่ครับ พี่น้องเคยเห็นบ่ แบบเทคโนโลยีเนาะพี่น้องเนาะสมัยใหม่
เทสดูได้ไหมฮะ กดได้ไหมฮะ
<laughs> อย่าหัวเราะเด้อพี่น้อง เพราะว่าคนกินมาหลายเทื่อแล้วครับ นี่สิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนี่นี่นี่ เนี่ยข้างหน้าต้องเป็นสีเด้อพี่น้องนี่นี่ นี่ผลิตขึ้นเองครับ นี่การเป็นสแตนเลสเด้อพี่น้องเด้ออย่าเอาเหล็กเฮ็ดเด้อครับเอาสแตนเลสที่บ่เข้าสนิมเนาะ เนี่ยผลิตขึ้นเอง
มันจะกระจายไหมพี่
กระจายดีทำมาเบิ่ง มาติดตามกันครับตอนที่คนอ้าวเริ่มใส่น้ำเลย2 โลแล้วครับเนื้อนี่2 โล 2 โลเคียงๆเลยพี่น้อง เอาเบิดเลย เอานี่ คน ให้มันนี่ครับก่อนครับจังปั่น เอา ปั่นนี่มันกระจุยกระจาย เอามันนี้ ให้มัน เอาคนดามคนให้มันอันนี้ซะก่อน ให้มันแตกแตกจังหน่อยเอา สว่านลงกวนครับ เนื้อปลา2 โลครับบ่ได้เอาออกเลยเอาทั้งหมดเลย2 กิโล เติมน้ำก็อีกครับ น้ำต้มปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ น้ำต้มปลาแดกบ้านเฮาเนี่ยปลาแดกแห้งแซ่บแห้งดีต้มใส่ อุ่นๆ อย่าให้น้ำร้อนเด้อพี่น้องน้ำร้อนนี่บ่เป็นลาบปลาเหนียวเด้อพี่น้อง สว่านมาแล้วบาดนี้ เปิดระบบสาก่อนเด้อพี่น้อง
มีหลายระบบ
มีหลายระบบนะ
โอ้
เปิดระบบสาก่อน มาแล้วครับนี่มันง่ายจังซี่แหละพี่น้อง แบบเขากวนแป้งนะครับได้มาจาก เบิ่งเขากวนแป้งมีหลายระบบสว่านเอาเร็วเอาซ่าเร็วกว่านี้อีกครับ นี่เติมน้ำไปน้ำคันมันเหนียวแห้ง ปั่นระบบ ซาซาซะก่อนมันสิฟงมันจะฟงพี่น้อง เราต้อง เดินซาซาซะก่อน หลังจากเติมน้ำ พอมันเข้า นี่เราก็เริ่มระบบเร็วขึ้นจักหน่อย ปานกลางนี่เอิ้นว่าปานกลาง แต่ว่ามันมีหลายระบบ น่ะมันโป่งแต่มัน เร็วแห้ง เติมน้ำไปอีกครับ นี่ เปิดระบบสาซะก่อน เดี๋ยวต่อไป พอเฮาคนได้ที่แล้ว ให้เนื้อปลามันนวลได้ที่แล้วเข้ากันแล้วเฮาก็จังมาเติมเครื่องปรุง ผักหอมผักชีหยังก็ว่าไปเดี๋ยวจังมาติดตามกันพี่น้อง แต่ว่าเหล็กคนนี่ถ้าผู้ใดอยากได้เฮ็ดบ่เป็นก็ ทักมาครับเฮ็ดขาย แต่ว่าสวรรค์ก็สั่งเอาครับ เป็นเฮ็ดขายแล้วสวรรค์นี่ <laughs> ขั้นตอน สุดท้ายแล้วพี่น้อง คือการปรุงครับเอา หลังจากที่คนมา ระยะหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยมันก็สิเอเรประมาณนี้ มันใหญ่โตมโหฬารพี่น้องบ่รู้ว่ามันสิ แต่ว่านี่เริ่มข้นๆแล้วเอา มาเบิ่ง หัวหอมหอมแดงพี่น้องหอมต้นหอมผักชี ผักกระแยะ เครื่องลาบมันนะพี่น้อง คนเคยกินลาบก็สิพอฮู้อยู่เนาะครับเนาะ เกลือใส่ไปแล้วอ๋อ พริกผงพริกป่น ขาดบ่ได้คือข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่ว ผงชูรสโอ้ผงชูรสน้ำตาลนี่ โอ้ผงชูรสคือใหญ่แท้อ๋อน้ำปลาคันบ่นี่ก็ ขั้นแรก ใส่หอมไปก่อนพี่น้อง
เพิ่นซื้อก่อน
หนึ่งสวนผ่านไป
วันว่าปล่อยอันเป็ดไว้คอก
เพราะว่ามันหลายแห่ง
ข้าวคั่ว
จุด ข้าวคั่วครับ พริกครับ ปริมาณเอาเลยพี่น้องเด้อเนื้อปลา2 กิโลก็สิอยู่ประมาณ
ได้ยังมากินว่า
1 ช้อน 2 ช้อน ผงชูรส ตามใจชอบเลยพี่น้อง นิดนึงตัวน้ำปลาเติมก็ได้ครับ
ต้องหาบาทใส่เบิดพอดี <laughs>
ตอนนี้คนกับ เครื่องบ่ได้แล้วพี่น้องต้องคนกับมือไปก่อน มันสิแขนขึ้นมาบ่
อืมคือพวก
ที่มาของลาบข้าวเหนียว
อยู่พวกใหญ่ๆ
มีคุกใส่ได้ไงตัวนี้ได้
คน
แล้วพี่น้อง
หา
บ้านนี่
นอนเนาะ
แคนโจโก้
วานหมกหัว
โอ้ยเบิ่ง
ไป
ขั้นตอนการชิมพี่น้องเบิ่งชิมเบิ่งว่ามัน ให้พี่น้องเบิ่งนำตัว
ทำหน่อย
ลุง
สิ พอดีแล้ว
จางจางจาง
ใส่น้ำปลา
จางจางเดี๋ยวเติมปลาก่อน
พ่อ
ใส่น้ำปลาพี่น้อง
เออก็สามส่วน
ตกสามเนาะ
หมอใหญ่
โอเค
ใส่เกลือบ่
คนอีกก็คือ
จบ
จบเลยบาท
ใส่ไปแล้ว
เอาสวยมาบาทตัก
ตักใส่จาน
ครั้งแรกในชีวิตได้พี่น้องนี่ ครั้งแรกในชีวิตเฮ็ดใหญ่ปานนี้
นี่อันญี่ปุ่นกินได้บ่ลุง มีไฟอยู่บ่ แม่นบ่
กินอยู่นี่แล้วกินอยู่นี่
ครั้งแรกในชีวิตได้ครับ
ลมไว้ลมไว้
ใหญ่ปานนี้ บ่เผ็ดบ่เผ็ดแต่ว่ากัดพริกแขว ผู้เฒ่ากินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
มะนาง
แกนอันตัน
ทำไมลุงนั้นกินขนมเบมแล้ว
โอ้ลุงชอบขนมหวานของหลานหลานเนี่ย
เมื่อกี้พี่น้องตักลงเป็นหลุมเลย
ทำไมยังไม่ได้ดีดีอ่ะ
เออไม่เนี่ยไม่รักหลานนะทำกินของหวาน
ความเขียน คือวุ่นนะ คือเขาเฮ็ดวุ่น
แล้วเบม
ขวด
ขอบคุณกับในอีกหนังใน
ไม่พี่น้อง อ้าวบาดเปิด
เอาอีกจาน
ผักกระเทียมมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยอ้าว
ลุง
เอาพอเจ้าไตอีกจานหนึ่ง บัดนี้จะเอาไปขัว
ตักอีกจานหนึ่งเข้ามา ตามคำเรียกร้อง ขวด
แม่นครับ
เป็นหลุมลงเลยพี่น้อง
พวกลุงนั่นมาขวดแล้วคือกินเลย พวกอยู่บ้าน
นี่ครับเพิ่นว่าลาบเป็นเหนียวพี่น้อง
ขวด บุกไปเอา
จืด โอ้ยงามโอเค เสร็จสิ้นการลาบ
มันข้าวเหนียวไว้
ปลาเหนียวนี่พี่น้อง ผักเคียงของหลายเลยครับผักก็มีบักแตง ใบบัวบกเนาะครับผักหนอกนี่ผักกระเดาเลยพี่น้องเด้อผักกระโดนนี่ขาดบ่ได้ครับผักกระโดนกินกับลาบปลาเหนียวนี่ขาดบ่ได้บักพริกหน่วย ใบบักกอกนี่ครับมื้อนี้ เอา ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเนี่ย
ให้คือเขายินดี
มาเด้อพี่น้องกินลาบปลาเหนียวสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องลาบปลาเหนียวลาบปลาเหนียวใหญ่พี่น้องสิ โคมหนึ่งนะพี่น้องกระมังหนึ่งบ้านเฮาว่า ก็สิ
ขายคือสิได้หลายร้อยอยู่
เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับทั้งสองสาธิตมื้อนี้ปิดหนาบ่เห็นกันกับบ่เป็นหยังรอคือเก่า <laughs> ก็ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ไปได้หลาย สำหรับมื้อนี้ก็อำลาพี่น้องเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ
อะไรอยู่เฮือนนี่
มาติ๊บเขามาบัดนี้
มีต่อ
มันจะไปขัวให้